สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตำมะยมกันนะคะ ทุกคนนี่นะคะแล้วก็เก็บมะยมมาจาก ที่บ้านนะคะ เอามาล้างก่อนนะคะ ทุกคน ล้างฝุ่นล้างอะไรออกนะคะ แต่ก็เป็นมะยมปลอดสารนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ พอล้างเสร็จนะคะ เราจะเอามาใส่ถุงหาถุงที่หนาๆหน่อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ใส่ถุงที่หนาๆหน่อยนะคะเสร็จแล้วก็ปิดฝาถุงครับ ปิดปากถุงอย่าให้ ลมนะคะ เราจะมาบอกเทคนิคการ ตำมะยมนะคะ ทุกคน <laughs> ไม่ต้องมัดลูกไม่ต้องมัดนี่นะคะ แล้วก็เอาถุงลงนะคะ ทุกคน อย่าให้มีลมป่องมาตรงนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ค่อยๆเอาสากนะคะสากที่ตำนี่แหละค่ะ ทุบมะยมในถุงนะคะ ทุกคน เราจะไม่ตำนะคะ เพราะว่าถ้าตำน้ำมะยมก็จะกระเด็นนะคะทุกคน เราจะทุบๆๆแบบนี้ก็จะละเอียดกว่านะคะ นี่ แล้วก็มีครกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ถุงน้ำกัน
ไม่ถือ
แล้วก็เทนี่เห็นไหมคะทุกคน ละเอียดไหมคะเนี่ยทุกคน <laughs> ไม่ต้องตำนะคะทุกคน เร็วด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนนี่ ถ้ายังไม่ละเอียดพอแล้วก็ตำเพิ่มนิดหน่อยนะคะมันจะไม่กระเด็นเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ลองเอาไปทำกันดูค่ะทุกคนวิธีนี้ ไม่เคยบอกใครเลยนะคะทุกคน <laughs> เนี่ยละเอียดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่พริกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงต่อไปเราจะปรุงนะคะทุกคนเดี๋ยวน้ำตาลมาก่อน นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาปรุงนะคะ มีน้ำตาลนะคะทุกคน ใส่ไปเลยเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่ามะยมเราเปรี้ยวนะคะ2 ช้อนก็ได้ครับ อันนี้น้องกันตำนะครับ <laughs> คุณแม่เป็นคนถ่ายนะคะผงชูรสนะคะ ผงนัวค่ะผงนัวใส่ไปเลยครับฝีมือน้องกันอยากกินนะคะวันนี้ ปลาร้าเทไปเลยค่ะดูด้วยนะคะเดี๋ยวเค็ม พอก่อนพอก่อนลูกเดี๋ยวชิมดูก่อน ตำก่อนลูกตำก่อน
ทำมือเหรอมันเข้าตาไหม
ไม่กระเด็น พริกเราเผ็ดนะคะทุกคนเราจะไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ไม่งั้นกินไม่ได้ เอามาแม่ตำเอง มาลง ถ่ายแม่ น้ำเริ่มออกแล้วนะทุกคนเนี่ยนะคะ ตำแรงไม่ได้นะคะ นี่เราใช้วิธีรัดนะคะทุกคนเห็นไหมคะ
โอ้ยน้ำเต็มมือเลย
น้ำเยอะมะยมเป็น ผลไม้ที่น้ำเยอะมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ ยังไม่อร่อยยังไม่อร่อย ปรุงก่อนนะคะ ยังไม่นัวยังไม่นัว ใส่ปลาร้าอีกหน่อยนะคะ ปรุงให้อร่อยเห็นไหมฮะน้ำมะยมนะคะทุกคน ถ้าเรามานั่งตำทีละลูกสองลูกนะคะทุกคนกว่าจะได้กินนะคะ แปรงฟันแล้วนะคะ อะไรอีกลูก น้ำตาลยังไม่ละลาย นี่ไหม มันไม่นัวเนาะ
หนูว่ามันเค็มนะ
เหรอ
ใช่
ใส่น้ำตาลหน่อย น้ำตาลอีกหน่อยน้ำตาล ใส่น้ำตาลหน่อยนะคะมะยมเปรี้ยว สุดท้ายเราจะใส่ข้าวคั่วนะคะทุกคน นี่นะคะใส่ข้าวคั่วให้หอม นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ตำมะยมจะต้องแบบ แต่ก็ เผ็ดไม่ได้นะคะเพราะว่ามะยมมีน้ำเยอะเวลาเรา น้ำมันจะทำให้เผ็ดมากเลยนะคะเราก็จะใส่พริกไม่เยอะเท่าไหร่เนาะนะคะเนาะ แต่ก็เผ็ด เราก็ตำค่อยๆนะคะเดี๋ยวน้ำกระเด็นเข้าตานะคะทุกคน ลองเอาไปทำกันดูค่ะทุกคน วิธีนี้ง่ายแล้วก็เร็วนะคะ เหมือนมันจืดๆเลยกัน นี่นะคะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะ ตักขึ้นจากครก คว่ำครกเลยเป็นไรน้องกัน ยกครกเทเลย ดูน้ำนะทุกคน ทุกคน เดี๋ยว นี่นะคะ แย่งกันกินนะคะทุกคน ตำมะยมนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคน อร่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปกินกันค่ะทุกคน ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ